สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้ว พอดีว่าเมื่อเช้านี้เราทำผักโขมอบชีสใช่ไหมเราก็เลยจะมาลองกินแบบ7-11ที่เมืองไทยที่เขามีไข่มีสาหร่ายโซยุแล้วก็น้ำพริก พอดีว่าเราไม่มีน้ำพริกนรกนะคะเราก็เลยเป็นน้ำพริกกุนเชียงแทนลองมาดูสิว่าจะเป็นยังไง โอเคขอเราที่เติมโซยุลงไปก่อนนิดนึง เนาะ แล้วก็ใส่ผักโขม ลงไป แล้วก็สาหร่าย เนาะเราจะมาลองน้ำพริก น้ำพริกกุนเชียง น้ำพริกกุนเชียง แล้วก็ไข่ออนเซ็นเราต้มเองไม่รู้ว่าจะเป็นออนเซ็นหรือเปล่าลองมาดูซิว่ามันจะเป็นออนเซ็นไหม ไม่ค่อยออนเซ็นแต่ว่า นุ่มๆข้างในอยู่นะ ออนเซ็นไหมแบบนี้ว้าได้อยู่ได้อยู่ โอเคจะเป็นยังไง ว้า โอเคเอามาผสมกัน นี่ ลองชิมสิ อร่อยอยู่นะแต่ว่าไม่ค่อยเผ็ด นี่ พริกเยอรมันเนี่ยเผ็ดแน่นอน พริกเยอรมันเผ็ดมากนะตามไปกินยุโรปโอ้โหเผ็ดแซ่บมากทำให้อาหารยุโรปไม่เลี่ยนเลย ลองชิมดูสิ ข้าวไม่ค่อยร้อนนะ อร่อยนะ